วิถีชีวิตแห่งการภาวนา รากฐานที่สำคัญมันคือศรัทธา มีศรัทธาต่อ สิ่งที่ตัวเองจะทำความจงรักภักดี เป็น ศรัทธาของ ศาสนาอื่นไม่ใช่ของ พุทธศาสนา ศรัทธาในพุทธศาสนานั้นเราแบ่งเป็น ศรัทธาในพระตถาคต ตถาโพธิกศรัทธา คือศรัทธาว่า พระตถาคตเป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญ ผู้พัฒนาสติปัญญาจน เข้าถึงโพธิ เข้าถึงการตรัสรู้ได้ ลักษณะนี้โดดเด่นในพุทธศาสนา เราไม่ศรัทธาว่าพระเจ้าเป็นอวตาร ของพระเจ้าหรือเป็นพุทธเจ้ามาแล้วตั้งแต่ชั้นดุสิต เรา ประการที่สองคือ กรรมศรัทธา คือเชื่อมั่นในกฎแห่งการกระทำ ซึ่ง ถ้าเราทำดีแล้ว เราควรจะเชื่อเราคงจะได้รับผลดีนะ นี่อยู่ในรูปความเชื่อนะครับ ถ้าทำกรรมไม่ดีก็จะได้รับผล ตอบแทนไม่ดีแล้วก็ ศรัทธาในวิบาก วิปากศรัทธา วิบากต่างๆนี้จะปรากฏขึ้นกับเรา ที่จริงแล้วศรัทธานี้ครับ เป็นเรื่องศรัทธาในเรื่องของเหตุที่ส่งผลให้ พิจารณาอีกครั้งนะว่า ศรัทธาในพุทธศาสนานั้น มีอะไรที่แตกต่างศรัทธาในศาสนาอื่นบ้าง ทั้งนี้ไม่ได้หมายว่าศรัทธาในศาสนาอื่นนั้น ผิด แต่ความผิดแผก ก็เนื่องจาก รากฐาน ต่างกัน และการเลือกเน้นต่างกัน เป็นศรัทธาของฮินดู หรือของคริสเตียน เป็นศรัทธาแบบสวามิภักดิ์ จงรักภักดี เชื่อฟัง ยิ่งเป็นฮินดูแล้วนะครับต้อง สวามิภักดิ์อย่างยิ่งเลย สวามิภักดิ์แปลว่าภักดีต่อสวามี สวามีเป็นนิมิตนาม ของ ครูหรือครู และที่ฮินดูหรือพราหมณ์นั้น มีหลักที่สำคัญมากคือสิ่งที่เรียกว่า ครุประสิทธิ์ ครุประสิทธิ์นี่หมายว่า ถ้าครูไม่ช่วยหรือครูไม่เจิมให้ไม่อาจผ่านประตู สวรรค์ได้ ดังนั้นสานุศิษย์ของฮินดู ภาระแรกของสานุศิษย์ของฮินดูคือเสาะแสวงหาครู ทั้งชีวิตเพื่อจะหาครูตัวเองให้พบ เพราะครูเท่านั้นจะชี้ประตูสวรรค์ให้ ส่วนของพระเจ้านั้นท่าน ไม่เชื่อในเรื่องครุประสิทธิ์ ดังนั้นระบบของพุทธจึงเป็นระบบกัลยาณมิตร ถือว่าครู เป็นเพียงกัลยาณมิตรของศิษย์ ศิษย์ก็เป็นกัลยาณมิตรของครู ในวาระสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าจะลาจากโลกนี้ไป จะจากโลกนี้ไป พระอานนท์ พระสาวกคนที่ใกล้ชิดที่สุด ทูลถามถึงผู้ที่จะมาสืบต่อตำแหน่ง ทำงานหรือทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ ว่า ท่านตรัสว่าธรรมและวินัยที่เราสอนไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราเมื่อการที่เราล่วงลับไป กำมือของเราไม่มี กำมือครูของเราไม่มี คำนี้ค่อนข้างเป็นรหัสนิดหน่อย สาวกของศาสนาอื่นนะโดยเฉพาะยิ่งฮินดู ต้องเชื่อฟังครูจนวินาทีสุดท้าย ถ้าครูสั่งให้ไปตายก็ต้องตาย ที่ครูสั่งให้ไปฆ่าคนเพื่อบรรลุธรรมแบบพระองคุลิมาน ก็จะต้องทำ แล้วครูนั้นจะขยัก ภูมิรู้ไว้ไม่สอนทั้งหมด เพื่อใช้กำราบศิษย์ที่เกิดเหิมเกริมหรืออหังการขึ้น เรียกว่ากำมือแห่งครู พูดภาษาชาวบ้านแปลว่ามีทีเด็ด ที่ไม่บอกศิษย์ ไม่เช่นนั้นศิษย์ก็จะเสมอครู ส่วนพระเจ้านั้นท่านทำตัวเป็นกัลยาณมิตร กับพระสาวก และท่านภาวนาให้พระสาวกตักเตือนท่านได้ด้วยซึ่งน่าแปลกมากนะ ภาวนาเราขอให้ตักเตือนท่านได้ถ้าท่านทำผิดทำไม่ถูกต้อง แสดงถึงใจที่แปลก ผิดแผกจาก ธรรมเนียมหรือขนบของฮินดูหรือพราหมณ์ ซึ่งถือว่าพระศาสดานั้นแตะต้องไม่ได้ เป็นบุคคลซึ่งแตะต้องไม่ได้ และท่านตรัสว่ากำมือของครูไม่มีสำหรับเราคือท่านไม่มีอะไรจะสอนเลยท่านสอนหมดเลย ไม่ขยักไม่ปกปิดไม่ในตัว ศรัทธาของพุทธศาสนาคือเราเชื่อมั่นว่าพระเจ้านี่เป็นปุถุชน ธรรมดา คือเจ้าชายสิทธัตถะ แต่อาศัยสติปัญญา สามารถพัฒนาจนกระทั่งว่า เกิดการรู้แจ้งแทงตลอด หักกงล้อของสังสารวัฏ ก็ทำ ที่สุดทุกข์ให้ปรากฏ ทันการในช่วงที่ชีวิตที่ปรากฏนี้ ชาวพุทธจะต้องมั่นใจอย่างนั้น เพราะถ้าเราไม่เชื่ออย่างนี้เราก็ต้องเชื่ออย่างอื่น เช่นเชื่อดวง เชื่อฟลุก เชื่อว่าสงสัยว่าเราจะเป็นจีเนียสคนหนึ่งแล้วไม่ต้องทำอะไรถึงวันเวลาจะรู้ธรรมะเอง ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ศรัทธาของชาวพุทธ แล้วเชื่อต่อกรรมการกระทำการเชื่อสิ่งใดนั้น มันหมายถึงการสำรวจด้วย ที่เราต้องสำรวจกรรมของเรา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บุคคลพึงส่องกรรมของตัวนี้เสมือนหญิงสาวส่อง กระจก เพื่อสำรวจดูหน้าของตัว เราจะต้องเห็นการกระทำของเรา อย่างเราเคลื่อนมือนี่เราต้องเห็นมัน นี่ก็คือกรรม หรือเราคิดนึกไปนี่คือกรรม เป็นการกระทำ นี่คำพูดที่เรา พูดออกไปนี่ แต่ถ้าเราไม่มีสติแล้วเนี่ย แม้เราจะมีศรัทธาเพียงใดนะเราไม่อาจสำรวจได้ทันท่วงที เมื่อนักโบราณคดีจะขุดค้น สถานที่หนึ่งสถานที่ใด ถ้าพวกขโมย มันขโมยหมดแล้วนั่นแสดงนักโบราณคดี สำรวจไม่ทัน นั่นเรื่องทางวัตถุนะครับแต่ว่าถ้าเรื่อง ยิ่งเรื่องภายในจิตใจแล้วเนี่ย การสำรวจนั้นต้องทันควัน เพราะว่าการคำนวณลับหลังเนี่ยไม่ใช่การสำรวจ เช่นกิเลสเกิดเดี๋ยวนั้น ต้องเห็นเดี๋ยวนั้น สมมติกิเลสเกิดตอนเช้า แล้วมาเห็นว่าตอนเย็นนั้นที่จริงไม่ได้เห็น คือมันนั่งคิดถึงกิเลส และการเห็นในลักษณะที่ไม่ทันควันนั่นเอง กับการปัญหาที่ซ้ำซ้อนคือจดจำความมีกิเลสของตัวไว้ ศรัทธาของ ศาสนาอื่นนะครับอย่าง ศาสนาคริสเตียน มี แก่นสาร ที่ลึกซึ้งอยู่เหมือนกันนะครับ ศรัทธาที่นั้นเป็นการอุทิศ พลังชีวิตทั้งหมดให้กับ องค์พระผู้เป็นเจ้า อุทิศให้กับสิ่งที่ คิดเอาไม่ได้ คิดเอาไม่ถึง นักบุญเปาโล ที่เรียกเซนต์ปอล ครั้งหนึ่งเคยเป็น นักศึกษาฝ่ายโรมัน ก่อนหน้าที่ จะเปลี่ยนใจมาเป็นพระสาวก ของพระเยซูนั้น ได้ร่วมมือวางแผนที่ฆ่าพระเยซูด้วยนะครับ เพราะถือว่าพระเยซูนี่หลอกลวงประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องการฟื้นจากความตาย ซึ่ง คติหรือปัญญาของกรีกและโรมันนั้น ถือว่าตายแล้วฟื้นไม่ได้ เช่นเดียวที่เราเรียนทุกวันนี้ ในวิชาไบโอโลจีอะไรนี้ แต่หลังจากที่ปอนตกจากหลังม้าที่ ในระหว่างทางที่ไปดามัสกัส เซนต์ปอลก็เปลี่ยนตอนนั้นเขาชื่อซอล เพราะได้ยินเสียงของพระผู้เป็นเจ้า เห็นนิมิตของพระผู้เป็นเจ้าขึ้น ตามืดบอดไป3 วัน ก็ พอสว่างขึ้นอีกทีหนึ่งก็ รู้สึกตัวว่า เข้าถึง เข้าสนิทกับองค์ผู้เป็นเจ้า ต่อจากนั้น ปอนก็เริ่มประกาศการฟื้นจากความตาย ที่ครั้งหนึ่งเป็นค้าน ปอนนั่นเองพูดว่า ปล่อยให้พวกกรีกโรมัน แสวงหาปัญญาไปเถิด เราจะแสวงหาพวกเราคริสเตียนจะแสวงหาแต่ ความเชื่อในองค์พระเยซูเท่านั้น ข้อนี้ถ้าเราฟังไม่เป็นนะครับหรือ ไม่เจริญภาวนาเราเห็นว่าขัดกับพุทธศาสนามาก แต่ถ้าเราเจริญภาวนาได้ดีนะเราเห็นสองสิ่งนี้แท้ที่จริงคืออันเดียวกัน แต่มองคนละมุม คนละแง่เท่านั้น ว่ากันว่า เมื่อนักบวชจากอินเดียนะครับ เดินทางไปที่เอเธนส์ นักบวชรูปนั้นได้มีโอกาสถกปัญหากับโสเครติส ในเรื่องปัญญาและความเชื่อ ในขณะที่โสเครติสพูดว่า ถ้าไม่ใช้สติปัญญาจะเข้าถึงสิ่งสูงสุดได้อย่างไร นักพรตของอินเดียคนนั้นได้บอกว่า ถ้าสิ่งสูงสุดไม่เปิดทางให้ท่านจะมีปัญญาได้อย่างไร ฟังออกไหมครับที่ผมพูด ข้อขัดแย้งกันนะครับ คือถ้าพระผู้เป็นเจ้าไม่เปิดทางให้ปัญญาชั้นสูงจะเกิดได้อย่างไร ฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างไรถ้าไม่ใช้สติปัญญา ตรงนี้เองที่ผมจะพูดคืนนี้นะครับ ในคืนแรกๆผมได้กล่าวว่า วิธีทางแห่งวิทยาการ เช่นคณิตศาสตร์ เรขาคณิต พีชคณิต หรือรวมว่า ศิลปวิทยาทั้งหลาย หรือกระบวนการ ของวิทยาศาสตร์ นั้นว่าด้วยการทวีและการลดปริมาณ ซึ่งอาจแทนด้วยเส้นตรง ลากจากอดีตจากทางซ้ายผ่านทางขวา หรือที่พูดให้ฟังว่า ผลไม้3ผล บวกกับ ผลไม้ที่เป็น1 2ผล เท่ากับ5ผล ถ้าเน่าอีก1ผล ก็เท่านี้เท่านั้นผล เรียกว่าบวกลบคูณหาร เป็นการทวีและลดปริมาณ แต่เรารู้ดีนะครับว่าการบวกลบคูณหารเช่นนี้3คูณ2เท่ากับ6แต่ถ้า3แทนเมฆ3ก้อน คูณด้วยเมฆอีก2ก้อนอาจจะไม่เป็น6ก็ได้มีตัวแปรนะครับเป็นลมกระโชกมา หรืออาจจะเป็นก้อนเดียวก็ได้หรืออาจจะเป็น0ก็ได้ ดังนั้นในกระบวนการธรรมชาตินั้นมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาแต่ว่า3คูณ2เท่า6นั้นถูก หมายความว่า3ต้องเป็นสิ่ง ที่จริงแท้2จริงแท้6ก็จริงแท้ ถ้า3ไม่จริง คูณกับ2เข้า6ก็ไม่จริง แต่3คูณ2เท่ากับ6นั้นถูกต้อง จาก เลขคณิตง่ายๆนี้ครับที่ได้ขยายวงเป็นตรรกวิทยา หรือ การคาดคะเนต่างๆดังนั้นแกนกลางของศิลปวิทยานั้น ว่าด้วยการทวีและลดปริมาณ และเมื่อใดที่เอาศิลปวิทยาเหล่านี้เข้ามาคำนวณถึงสิ่งสูงสุด ซึ่งไม่ใช่ทั้งปริมาณและไม่ใช่ทั้งคุณภาพ ศิลปวิทยาการก็จะล้มคว่ำลง เพราะว่าแนวทางเขาเป็นแนวทางการเพิ่มและหักออกของปริมาณเท่านั้น ไม่รู้ฟังออกไหมครับ เช่นเราจะถามว่าพระเจ้าคืออะไร ผมเชื่อว่าไม่มีคำตอบที่แน่นอน อย่างดีก็จะตอบว่า แล้วอะไรบ้างล่ะที่ไม่ใช่การแสดงออกขององค์พระเจ้า เช่นนี้เราจะถามว่า อะไรคือธรรมชาติ ตอบยากมากครับ แต่จะบอกว่าอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติบ้างเราง่ายมาก ที่เรามาพิจารณาดูนะครับว่า ธรรมชาตินี่มันมีกฎ คล้ายๆกับกฎ3คูณ2เท่ากับ6 กฎของธรรมชาตินั้นเป็นกฎที่เป็นนิรันดรนะครับ ปัจจุบันนี้นักฟิสิกส์ยอมรับกันทั่วถึงหมดแล้วว่า จักรวาลนี้ มีกฎธรรมชาติแผ่คลุมอยู่กฎเดียว กฎเกณฑ์เดียว แต่ประกอบด้วยกฎย่อยๆประสานสัมพันธ์กันอยู่ และกฎเหล่านั้นเองที่ถูกระบุถึงโดยพระพุทธเจ้าคือกฎพระไตรลักษณ์นั่นเอง ที่ทรงเรียกเป็นตัวสัจจะ แท้ที่จริงสิ่งที่ผมกำลังพูดนั้น ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับการภาวนา แต่เพื่อขยายทัศนะให้เรา คิดอะไรอย่างโล่งและ ทุเลาความสงสัยทางวิชาการเท่านั้น ถ้าเราศึกษาผ่านทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะทฤษฎีควอนตัมของพลังค์ ได้พิสูจน์ว่า ควอนตัมหรือสิ่งที่เรียกว่าก้อน ของสสารในหน่วยเล็กที่สุดนี้ โครงสร้างสสารในหน่วยเล็กที่สุดนี้ เป็นเพียงมายาภาพเท่านั้น เขาพิสูจน์อย่างนี้นะครับว่า อนุภาค ในอะตอมนั้น เมื่อวิ่งวนครบรอบแล้วมันจะตกลงในศูนย์กลางคือนิวเคลียส และเปล่งรังสีออกมา ดังนั้นเขาพิสูจน์ว่า โครงสร้างของสสารที่เล็กหน่วยเล็กที่สุด เป็นเพียง stationary แปลเป็นไทยอะไรดีเป็นสถานีเท่านั้น ดังนั้นเองมันมีภาวะซึ่งเกิดแล้วก็สลายเกิดแล้วสลายเกิดแล้วก็สลาย ซึ่งสิ่งนี้ เมื่อโครงสร้างสสารในส่วนย่อยสุดเป็นเช่นนี้ ก็เช่นเดียวกับโครงสร้างของ จักรวาลทั้งหมด เช่นเดียวกับโครงสร้าง สภาวะที่เราเป็นอยู่ ผมเคยได้ดู ด็อกิเมนต์ชิ้นหนึ่ง ที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์สอดเครื่องส่งโทรทัศน์เข้าไป ในเส้นเลือด ของมนุษย์ พร้อมขยายภาพและขยายเสียงออกมา น่ากลัวมาก เม็ดโลหิตชนมันดังสะเทือนเลื่อนลั่น ถ้าดูไปแล้วสภาวะทั้งหมดนี้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรของเรา แต่ว่า แล้วเราก็เรียกว่าตัวเราจนได้